ดีค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกับช่องอรธิดา ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องมานะนะคะหลายคนบอกว่าก็บ่เห็นน้องออนถ่ายคลิปน้องมานะโดนแล้วอยากเห็นน้องมานะ
ลำเพลงที่เราร้องเพลงครับร้องเต็มที่ก็
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ซุมื้อนี้มาอยู่กับวงหมอลำบ่มีโอกาสได้ฮ้องแบบเต็มที่ซ้อมเต็มที่
เออ เออ
มันมีบางเพลงมันมีหลายๆบ้าง
ค่ะ
หลาย
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ายอมรับอีหลี พรแสวงกับพรสวรรค์บ่คือกันเด้อเฮียเจ
แม่น
พรแสวงคือเป็นคนแสวงหาคือน้องร้องมาว่าหั้นนี่รู้เลยว่าน้องนั่นจับเอาจังหวะนั้นจังหวะนี้มาใส่กันแล้วก็ให้มาเป็นเพลงได้แล้วก็รู้จักเอาทำนองของอันเปิดตัวชีวิตของเจ้าของแล้วก็ทำนองดนตรี
ชีวิต
เออแบบ
ที่เขาเล่นมาใส่นำเนี่ย
อิหยังก็เขาเอิ้นแบบเป็นเพลงเปิดตัวของอ้ายแต่ละวงเพิ่นก็มาปรับ
เฮาก็
เออ
เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นนู่นเป็นนี่
เฮามาปรับเอาอันนี้คืออาจจะ เพราะว่า
ก็เกิดจากการฟัง
ไปฟังหลายๆอันน่ะมาน่ะแหมเข้าใจบ่เป็นคนมักแล้วก็เป็นคนที่แบบ
มาหลายๆอัน
แล้วทีนี้เพิ่นก็มาปรับเปลี่ยนมาปรับให้เราฟัง
ถ้ามีโอกาสนะผม จะเรียนลำซิ่งไว้
ปรับเนื้อไปใส่ชีวิต
เออมันก็
เพราะ
อืม
เจ้าของ
เสียงผมไปมักไปทางนั้น
เออใส่กับชีวิตเจ้าของมันก็เออ
ลำ ลำซิ่งมันก็ลำบ่ยาก ลำซิ่งลำบ่ยาก
ตาคือเบี้ยวแล้ว
หึ
ไปยังไงไปเที่ยว
ว่าแต่โออ่อมน่ะเป็น
ไปเที่ยวก็โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว เอมาเซฮัลโลโย ยามาโต
เป็นยังไงพี่เป็นยังไงได้ฟังแล้วเป็นยังไง
คือการลำซิ่งว่าแต่โออ่อมได้ก็ไปได้จั่งซี้
บ่แม่นอันฟังเพลงผมเป็นจั่งใดอันมันบอกเรื่องราวผมได้เลยติ
คือฟังเพลงเอาคันสมมุติว่าคันอ้ายคอมเมนต์อ้ายบ่เก่งปานใดอ้ายก็บ่ได้เสียงดีปานใดแต่ว่าได้ฟังแล้วคือการจับเอาที่จุดที่เจ้าของผ่านชีวิตมานะน้อยขี้ดื้อการเอามานะน้อยขี้ดื้อเอาชื่อเจ้าของเข้าไปแล้วก็เอาคำที่แบบว่า มันที่เขาเจ้าใช้คำว่าหยอกล้อกันในชีวิตน่ะเออเอาเข้ามาปานนี้แล้วก็เหมือนกับ
อืม
เจ้าของนี่ย่างในเนื้อเพลงนี่เหมือนกับย่างมาในตามสายฝันเจ้าของเดินเส้นทางเจ้าของนี่มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะ
ค่ะ
สู้ แสวงหาก็ดีดีอยู่ยังมีบุญ
ค่ะ
แม่น
ได้มาอยู่มา
แต่ว่าฟัง
แต่เขาเอิ้นว่า
เว้านี่โอ๊ย
มันก็บ่ได้ว่ามีบุญอย่างเดียวเขาเอิ้นว่ามันมาจากความสามารถของเรา
แม่น แม่น
ที่เห็นน้องมานะมาอยู่นี่อุ๊ยบางคนอาจจะเห็นเรานี่อุ๊ยคือมีบุญคือได้อันนี้แท้คือมีคนซัปพอร์ตแท้
อืม
อืม
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับกว่าเราจะมายืนอยู่จุดนี้กว่าเราจะเฮ็ดให้คนรักเราได้
อืม
เพิ่นก็สิเห็นแหละว่าเราสู้มาจั่งใดบ่แม่นว่าอุ๊ยอยาก เห็นน้องมานะได้มาลัยทุกวันน้องมานะคือมีบุญแท้คืออันนี้คือว่าบ่ได้เห็นเฮ็ดอิหยังมันไม่ใช่นะ
เออ
อืม
คือเราสู้มาแล้วไง
อืม
เราสู้มาแล้ว มันก็เป็นเราก็
มาผ่านจุดนั้นมาแล้ว
สู้ผ่านจุดนั้นแล้วเราก็ถือว่า เราบ่ทะเลถลายออกจากนอกกรอบชีวิตของเจ้าของล่ะ FC เขาคนสิรู้คนสิเข้าใจนะ
ค่ะ แต่เชื่อบ่ว่าตั้งแต่พี่เขามามื้อแรกจนสิจบฤดูกาลหนึ่งแล้วเด้
เออ
พี่ก็ยังรู้สึกว่าเขามาแล้วน้องเป็นจั่งใดก็ยังเป็นคือเก่าเนาะน้องมานะเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่แล้วจะตั้งใจทำงานมาก
แม่น แม่นแม่นแม่น
และจะเหมือนกับคนที่ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตลอดจั่งซี้แหม
ผมนั่น
มันก็เลยเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆเพิ่นมองเห็นเนาะ
ไม่รู้ ในความรู้สึกผมผู้เดียวผมบ่รู้ว่าคนอื่นสิรู้สึกคือผมบ่ผมรู้สึกว่า
อืม
น้องนี่ สิแบบค้นคว้าตลอดน่ะ
แม่นค่ะ
สิค้นคว้าตลอดเอาจนกว่ามันได้อะ เออเอาจนกว่ามันได้แม่นฝึกฝนเจ้าของเอาจนกว่ามันได้คือ
ฝึกฝนตัวเองจ้ะแม่น
ทุกเพลงที่น้องร้องคือจั่งว่าเห็นบ่ที่อ้ายเว้ากับหนูประจำเพลงอิหยังเกาะไอ้ของ อิหยังน้อ ของไอ้อ้ายปอยฝ้ายเพลงหยังน้อ
ดอกกระเจียวบ่
ไอ้ เออดอกกระเจียว เนี่ยอ้ายมักตอนท่อนแบบว่าหนึ่งมานะเป็นคนที่ร้องเพลง คำปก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 
อืม
สับสับสับเป็นคำเป็นคำแล้วก็เป็นคนรำชัด
อืม
รำชัดคือหยังรำเป็นตัวเป็นตัว รำออกมาแล้วคนรู้ว่าเออตอนนี้มันท่ามันสิเป็นอิหยัง บ่แม่นใจ ผู้ลางคนสิว่าแนวนี้
อืม
อันน้องคำว่าใจนี่คือ ใจแต่เริ่มแรกก็จั่งเอื้อนออกไปคำสุดท้ายก็เป็นใจอีกคือเก่าผู้ลางคนมันขึ้นลงท้ายแล้วแล้วขึ้นก่อนแล้วก็ลงท้ายมันสิบ่คือกับตอนขึ้นก่อนนะ
อืม อืม
เท่าที่ฟังน้องรำแล้วก็ เสียงน้องนี่มันมีเสน่ห์เสียงน้องมีเสน่ห์แล้วก็มีพลังเสียง ที่น้องร้องว่าหั้นนี่คือรู้สึกว่าน้องยังปล่อยออกมาบ่เบิดเดะ อีหลีคันปล่อยบ่เบิด แล้วก็ปล่อยอารมณ์ออกไปอีกนั่นบ่
ใส่อารมณ์อีกคืออัน
บอกเลย
เนี่ยแหละเขาเอิ้นว่าการสร้างตัวตนที่มันชัดเจนความเป็นตัวเอง
แม่น แล้วก็
โดยที่เราบ่ต้องไปก๊อบผู้ใด
แม่นแล้วก็การเฮ็ดเพลงแต่ละเพลงนี่กดเชื่อไว้เลยว่า
มันจะน่าดู
เนี่ย คนผู้นี้นี่คือต้องบิวอารมณ์เจ้าของแล้วก็ต้องคิดอารมณ์ไปนำเดะแล้วก็ต้องนึกความหลังนึกไปนึกไปนึกไปจั่งสิจับหาคำที่มันมาคล้องจองได้บ่ซั้น
อืม
เอาเว้าง่ายง่ายว่าคนแต่งเพลงแต่ละเพลงเอาพี่ลองแต่งเพลงเบิ่ง
อืม
แล้วก็มาหาจังหวะเหมือนกับน้องร้องตอนแรกน้องร้องอยู่ ตรงนั้นวันนั้นน่ะแล้วผมไม่ได้มาถ่ายผมก็ฟังยืนฟังอยู่นะ
ดูในคลิปเหรอ ในคลิปใช่ไหม
ไม่ยืนฟังอยู่ยืนฟังอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดบ่นี่คือ เคยเรียนลำซิ่งมาก่อนบ่บัดนี้ก็เลยมานี่ก็เลยให้น้องลองฟั
บ่เคยเรียนลำซิ่งเลย
งเบิ่งบัดนี้น้องว่าเป็นเพลงที่ครูไก่ว่าเป็นเพลงที่แต่งเองเป็นเพลงที่แต่งเองก็เลย จั่งซี้เลย
เก่งเก่งเป็นเด็กที่มีความสามารถ
น้อยคนเดะที่
ก็ไปเบิ่งหลายๆคลิปว่าเขาร้องจั่งใดว่าหมอลำซิ่งเขาเจ้าร้องเปิดตัวจั่งใดแบบใดแล้วประมาณนี้เราก็มาปรับเป็นของเรานำก็ปรับผู้นั้นผู้นี้มาใส่กัน เอามาใส่ชีวิตเรา
แล้วก็มานะนี่สไตล์การร้องเพลงของเพิ่นนี่เนาะ อันไอ้คือในตัวผมนะ
อืม
สิว่าอิหยังก็ว่าโลดคือน้องอะเป็นตัวของเจ้าของมากที่สุด
อาค่ะ
การร้องเพลงว่าสิเป็นเพลงใดก็ตามแต่
เพราะว่าจะบอกว่า ร้องเป็นแบบเจ้าของ ตอนนี้คนอาจจะยอมรับเราบ่ได้ต่อไปต้องทำให้เขายอมรับเสียงเราได้
แม่น แม่นครับ
เสียงทุกคนมันม่วนเบิด
อืม
แค่เจ้าของเอาเจ้าของออกมา แล้วทำให้กับ FC เพิ่นยอมรับได้ เสียงคนเรามันก็ม่วนไปคนละแบบบ่แม่น
แม่น
เออๆ
ว่าผู้ใดสิม่วนส่ำกันเบิดเดะ
แม่นๆ
แม่นบ่เสียงผู้นั้นก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้
แม่นๆๆ
ใช่
มันก็ม่วนไปสไตล์ของไผของมัน
แม่น
มันก็จะดูน่าฟังเนาะ
อ่ะจั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ
อืม
รักน้อยน้อยแต่ว่ารักโดนโดนรักนานนาน
น้องมานะนะคะ
จับมือ กันไปบ่ว่าสิพบพ้ออิหยังก็ตามแต่เนาะ
เก่งเลยพี่น้องตั้งแต่เขามาค่ะน้องก็แบบ
จั่งมีอิหยังสิฝาก FC บ่
ก็ฝากติดตามบักหลามานะด้วยครับเด้อฝาก
น่ารัก แล้วเป็นคนหนึ่งที่
ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุผู้ซุคนนะครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันในซุมื้อเบิ่งคลิป
อ่อนน้อมถ่อมตนมาก ทุกคนค่ะ อืม
ก็มีแรงมีใจแล้วเนาะ ก็สิได้เต็มที่กับการทำงานครับพี่น้องฝากส่ำนี้ล่ะครับ
ยินดี ยินดีนำเก่งโอ้เด็กน้อยส่ำนี้
เนาะน้องมานะอายุเท่าไรแล้วลูกปี
ขึ้นเสาอีกเสาโทแล้ว
อายุ17ปีครับ
พี่น้องคะ17ปีนี่เด็กน้อยบางคนนี่ยังย่างเตะฝุ่นเล่นอยู่เนาะค่ะแต่ว่านี่
7 ปีนี่ 17 ปีตั้งแต่กี้ข้อยยังอั่น
เขามีความคิดแรง
โอ้
ผมจำได้ว่าผมออกจากเรือนนี่
สะออนแรงค่ะ
ออกจากเรือนเลยนี่คือตอนผมอยู่ม.
อื
1ผมออกจากเรือนผม
ม
ไปอยู่นำครู
เออ
ครูเพิ่นก็คอยซัปพอร์ต
อืม
ไปอยู่ ก็รับจ้างนำร้องเพลงนำเราก็เป็นนักร้องวงโปงลางนำ
ค่ะ
จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับกับศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับของวงสาวน้อย
ครับ
อืม
มื้อแลงนะครับมื้อแลงนะครับเข้างานไวไว ไผสิว่าหยังก็ตามแต่อ้ายสิเอาตัวไป check sound
อืม เสียงเศร้า
คือ คันเดี๋ยวสิเว้ากับอาจารย์เต้ยจารย์เต้ยนี่คันโตร้องไปปึ๊บนี่เลารู้ทำนอง
อืม
แต่ขนาดอ้ายยังรู้อาจารย์ผู้อื่นนี่คนที่เป็นระดับคำว่าอาจารย์มันเล่นบ่หลายตัวมันเล่นกลองคีย์บอร์ดกีตาร์ดีดแค่นี้แหละกับแซกเสริมอันนิดหน่อย
อืม
ส่ำนี้ล่ะ อ่ะจั่งใดก็ฝากติดตามครับพี่น้องครับตอนเย็นครับพี่น้อง
ค่ะ
จริงจังเดะนี่
ถ้าเพิ่นอันนี้เนาะถ้าเพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวสิได้ขอ
แล้วเร็วแม่นบ่
เบิ่งน้องนะคะคุยกับน้องต่อนะคะพี่น้องคะ
แต่มันแล้วเร็วแล้วเร็วอยู่แล้วล่ะ 26 โลหนึ่ง ก็คือไป
นี่นะคะน้อง
ข้อยก็ต้องแต่งหน้าแต่วันเนาะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กน้อยทั่วไป
ทันอยู่ดอก
แต่งหน้าแต่วันก็ได้บ่แต่งก็ได้แล้วแต่ว่าผู้อื่นเลาสิขึ้นไปตอนใดอ้ายสิแต่ว่า
นะคะ ก็ย่างเตะฝุ่นเล่น ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันจั่งซี้นะคะแต่ว่า
ข้อยก็ตื่นเต้นอยู่เดะอ้าย ข้อยก็ตื่นเต้น
สำหรับน้องมานะนี่คือเริ่มจาก
เออตื่นเต้น
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะ
ครับเริ่มจากเนี่ย
เดินทางปลอดภัยไปพักไสนี่รีสอร์ทเด้อ
อายุ 17 ปี
ว่าสิไปซื้ออั่น
สร้างตัวตนของตัวเอง
สายไฟเอาสายไฟมาสัก
อ๋อโอเคๆ
สร้างตัวตนของเจ้าของแล้วก็ สร้างให้คน
ตาฮักกับน้องตลอดเลย
น้องน้องน่ารักแรงน้องน่ารักแรงจริงๆเหมือนที่พี่พูดแหละพี่เอ็นดูมานะมากเลยนะมานะแบบว่านิสัยดี
ดีอยู่บ่เอ่ย
นิสัยดีเวลาเห็นผู้ใหญ่จั่งซี้ค่ะน้องสิอ่อนน้อมถ่อมตนแรง มันสมกับแบบที่น้อง
ก็สนิทกันกับคนที่เราสนิทได้หั้นล่ะผม
น่ารักน่ารักค่ะ
แม่น
เราเหมือนอย่างว่าแหละเรา เขาเอิ้นว่าหยังอะ เราสนิทกันเราหยอกล้อเล่นกันแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของเรื่องส่วนตัวของเขาก็จะให้เขาแบบว่าเนาะเราสิบ่เขาเอิ้นว่าหยังเราจะไม่
ใช่ ใช่
เขาเอิ้นว่าหยังวะพี่น้องเราจะไม่
ล่วงเกินเหรอ
ล่วงเกินเขาคือเราจะให้เกียรติกันและกันจังซี่นะคะ เอ้าน้องสิได้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะน้องสิได้ไปแล้วเดี๋ยวให้น้องมานาเดินทางจะได้ไปพักผ่อนเร็วๆขอบคุณน้องมานามากๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะฝากฮักแพงน้องหลายๆนะพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมค่ะมื้อนี้กะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนะคะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องอรธิดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย